สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นการอัปเดต EP 3 นะคะสำหรับการใช้ ผลิตภัณฑ์ของ CeraVe AM PM แล้วก็การใช้ CeraVe Serum นะคะ ว่ามันจะทำให้ใบหน้ากระจ่างใสไปได้ ยังไงแค่ไหนอะไรเราต้องพิสูจน์ใช่ไหมคะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คือเป็นการใช้ อาทิตย์ที่ 2 แล้วนะคะ เป็นการใช้อาทิตย์ที่ 2 ละ แล้วก็คืออันนี้ก็คือใช้ไปตั้งแต่ ตอนเช้าละ เพิ่งจะสายๆบ่ายๆนี่แหละของวันอาทิตย์ เพิ่งจะได้มีเวลามา ทำคลิป ลงช่องนะคะ ก็ถ้าใครคิดว่า ผิวหน้าเนี่ยค่ะ ผิวหน้าที่เห็นเนี่ย มัน อยากรู้ว่ามันแตกต่างกันยังไง หรือว่า มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปยังไง ดีหรือไม่ดีแตกต่างกันมากแค่ไหน ก็กลับไปดู คลิปวิดีโอ EP 2 แล้วก็ EP 1 ได้นะคะ เพราะว่า EP 1 ก็จะเป็นการเริ่มใช้สำหรับใช้ CeraVe วันแรกเลย ถ้ามี ข้อคิดเห็นยังไงติติงหรือว่ามีคำถามอะไรก็ฝากความคิดเห็นไว้ใต้คลิปวิดีโอได้นะคะ เรามาดูอัปเดตของ EP 3 ว่า อะไรยังไงนะคะ คลิปนี้ก็ ดูจบแล้วก็ฝากคอมเมนต์มาให้ด้วย ฝากกดติดตามด้วย ถ้าเผื่ออยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลง มันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไง ดีไม่ดีได้ผลเหมือนคำล่ำลือหรือเปล่าก็ ช่วยฝากติดตามกันด้วยนะคะ ไปดูต่อกันเลยค่ะ และนี่ก็เป็นผิวของวันอังคารที่ 24 ตอนเย็นนะคะ ล้างหน้าเสร็จแล้ว แล้วก็ ให้ดูผิวก่อน แล้วหลังจากนั้นก็คือ ล้างเสร็จแล้วทาครีมแล้วนะคะ ทา ซีรั่มลงไปแล้ว หลังจากทาซีรั่มลงไปแล้วก็รอให้แห้งก่อน พอรอให้แห้งก่อนแล้วก็ทา CeraVe A A I PM ลงไปนะคะ หลังจากนั้นก็คือ เป็นเยี่ยงนี้นะ และนี่ก็คือ วันเสาร์ วันเสาร์ ตอนเย็นนะคะ หลังจากล้างหน้าอะไรเสร็จเรียบร้อยละ ก็ทา ซีรั่มลงไป 1 หยดให้ทั่วใบหน้านะคะ ลงไปที่ลำคอด้วยก็ได้อีก 1 หยดนะคะ หรือแล้วแต่นะ แต่ของเรานี่จะขอทาเฉพาะช่วงใบหน้าแล้วก็ช่วงคางนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นคนผิวแพ้ง่ายก็ไม่อยากจะให้ไป โดนกับครีมอะไรอย่างอื่นนะ นี่แหละค่ะนี่เป็นคือคืนของคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานี่แหละ เขาก็ จากที่ใช้ผ่านมา1อาทิตย์แล้วนะคะ รู้สึกว่าตอนแรกใช้ครั้งแรกๆกับครั้งที่2อ่ะมันจะซึมลงไปง่ายมาก เพราะผิวเรา เหมือนมันจะยังไม่มีความชุ่มชื้นเยอะใช่ไหมคะแต่ นี่คือเป็นการใช้ ของอาทิตย์ที่2ก็ครั้งที่3แล้วนะคะก็ หน้าเราจะมีความชุ่มชื้นมากขึ้นและ มันจะซึมลงไป ได้ช้ากว่าเดิมนะคะ และทาลงไป1หยดแล้วใช่ไหมคะหลังจากให้แห้งก็คือนี่เป็น CeraVe PM ใช้2หยดเลยค่ะตรงหน้านะคะแล้วหยดที่3เราจะไปทาที่คอแล้วก็ช่วงหน้าอกนะคะ พอก็คือทำให้มันชุ่มชื้นเยอะๆนั่นแหละค่ะผิวหน้าเราจะได้ไม่แห้ง พอทาเสร็จแล้วนะคะ ยังไม่มีอาการคือไม่ได้มีอาการคันยุบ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 ตั้งแต่ คลิปแรกตั้งแต่ วันแรกที่ใช้เลยนะคะทั้งที่เราก็ผิวเซนซิทีฟมาก แต่ว่า ทุกๆคนก็ช่วยดูด้วยนะคะว่า สายตาคนภายนอกว่าผิวเรามีความเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะคะซึ่งสิวเม็ดนี้มันก็ เพิ่งจะขึ้นมานะคะ เพิ่งขึ้นมาแล้วก็ทาเรียบร้อย นี่แหละค่ะ สภาพผิวที่PM เขาซึมลงไปแล้วนะคะ แล้วจะเข้านอนเราจะค่อยมาอัปเดตตอนเช้ากันว่าเป็นยังไงนะคะนี่แหละค่ะคือที่ใช้ไปผ่านไปเมื่อคืนนี้นะคะ และนี่ก็คือตื่นมาตอนเช้ายังไม่ได้ล้างหน้านะคะ ทำคลิปวิดีโอนี่ใช้ iPhone Mac Pro นะคะ ก็จะ เห็นได้ชัดมากว่าอะไรเป็นอะไรนะ ทุกคนก็ต้องรู้ว่า iPhone มันเป็นยังไงนะคะ และหลังจากนั้นก็คือ ล้างหน้าเสร็จพอล้างหน้าเสร็จเนี่ยนะคะ สภาพนี้ และเราก็จะใช้ ครีมทา ใต้ดวงตาซึ่งวันนี้นะคะก็จะใช้ของ Neutrogena นะคะเพราะว่า ผลิตภัณฑ์รอบดวงตาอันเก่าเราหมดไปแล้วนะคะพอใช้ทาใต้ดวงตาเสร็จแล้วเราก็จะใช้ AM 2 ปั๊มนะคะสำหรับใบหน้า อีก1ปั๊มสำหรับคอแล้วก็ตรงหน้าอกนะคะ นี่คือ หลังจากทาเสร็จแล้วนะคะ ช่วยใครดูมาก็ช่วยฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะคลิป1คลิป2คลิปที่3 EP 1 EP 2 EP 3 ผิวหน้าของเรามัน แตกต่างไป ยังไง ดีขึ้นไหมหรือว่าเหมือนเดิมหรือว่าแย่ลงกว่าเดิม ช่วยฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ EP 3 ก็ขอแค่นี้นะคะ จบแค่นี้แล้วก็เดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งมาอัปเดตคลิปกัน คลิปนี้มีแค่นี้ สวัสดีค่ะ